นี่เลยนะท่านผู้ชมนี่เลย เจ้านี่พายอยู่นะทุกคน โอ้ อันนี้คือน้ำใหญ่ขึ้นมากเลยนะ ใหญ่ขึ้นสุดๆอันนี้คือล่องแพงนะทุกคน แม่มันพายให้มันดูแบบนี้ไง ได้จุยเตี้ย ได้จุก็ใจฟอ เลยมันจะซ้ำหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> คือนี่นี่เหรอ